ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ มีจิตใจดีงามขนาดนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ผมเชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันจริงๆครับแล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเข้ามาทุกๆคนเลยครับขอบคุณครับ
เศรษฐกิจตอนนี้ ถ้าหาเช้าไม่ได้ค่ำก็จะไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าเวลาที่คนมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีจริงๆ เราก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะต้องให้ใครหรือเลือกที่จะให้ใครครับ
เราก็ไม่ได้สนกระแสว่าแบบจะบวกจะลบอะไรไง แต่เรามองหน้าคนที่ได้รับอ่ะเรารู้สึกว่าเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว
เห็นความจนของประชาชน ขอให้เจริญเจริญเถอะลูกไอ้พ่อคุณแม่คุณ